ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะกำลังเป็นที่สนใจค่ะสำหรับคุณพลอยอัยดากันตถาวรภรรยาคนสวยของคุณกันต์ กันตถาวรนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าคุณพลอยอัยดาค่ะทำธุรกิจมาแล้วหลายอย่างนะคะ และวันนี้เราจะพาทุกท่านค่ะไปเปิดธุรกิจของคุณพลอยอัยดากันค่ะสำหรับประวัติส่วนตัวของคุณพลอยอัยดาค่ะ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ และคุณพลอยจบการศึกษาปริญญาโทค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคุณพลอยค่ะจบการศึกษาปริญญาโทจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แถมดำรงตำแหน่งนะคะ เป็นเจ้าของชูคอลล่าคอลลาเจนเพื่อผิวสวย และนอกจากนี้ค่ะ เจ้าตัวนอกจากจะมีแบรนด์คอลลาเจนแล้วเขายังมีแบรนด์เสื้อผ้าอีกด้วยค่ะ ชื่อว่า Think of Brand และนอกจากทั้งสองธุรกิจค่ะ ก็มีธุรกิจที่สาม นั่นก็คือธุรกิจ Sleep Salon เป็นธุรกิจร้านทำผม ซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจนี้ค่ะ เปิดมาแล้วค่ะ แปด ปี และมีลูกค้าค่ะ ไปใช้บริการจำนวนมาก รวมถึงคนในวงการบันเทิงค่ะ ก็ไปใช้บริการอยู่เรื่อยๆค่ะ และก่อนหน้าจะมีข่าวออกมาไม่กี่วันค่ะ ทางด้านคุณพลอยค่ะ เพิ่งรับรางวัลผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในสาขา Star Business ด้วยค่ะ โดยเธอค่ะได้มีการโพสต์ข้อความใน Instagram นะคะ ระบุข้อความค่ะว่า ขอบคุณสำหรับรางวัลเกียรติยศและความสำเร็จรางวัลสาขา Star Business รางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่ช่วยสร้างกำลังใจให้กับผู้ประกอบการเล็กๆ เอส เอ็ม อี อย่างเรา ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่ไว้วางใจร้าน Sleep Salon ของเรามาตลอด แปด ปีนะคะ Sleep Salon พวกเราจะไม่หยุดพัฒนาและดูแลลูกค้าที่น่ารักของเราต่อไปนะคะ ซึ่งคุณกันต้องบอกว่าวินาทีแรกที่เจอกับคุณพลอยค่ะ เขาก็ตกหลุมรักในทันทีว่าคนนี้คือคนที่ใช่คือแม่ของลูกคือสเปคของเขาเลย และเขาก็ได้มีการเดินหน้าเข้าไปจีบไปขอเบอร์ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันค่ะ จนทั้งคู่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ จนแต่งงานกัน และปัจจุบันมีลูกที่น่ารักด้วยกันทั้งหมดสองคนค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์